สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะคะ พี่ติดต่อมันได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าแล้วก็อย่างฝากติด ฝากติดตามอีกช่องด้วยนะคะ พี่ชื่อว่าการะเกดพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องนะคะ พี่ขาพอดีกำลังปั้นลูกชายนะคะ พี่ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ พี่ขาพี่สามารถซื้อได้ทั้งสองช่องเลยนะคะ พี่ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องแล้วก็ช่องการะเกดพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะคะ พี่ติดติดขัดขัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่เพราะว่าลูกชายเพิ่งหัดนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกจะพี่จะเป็นพระพุทธหรือว่าเป็นพระยอดธงนะคะพี่แต่หนูขอเรียกว่าเป็นพระพุทธดีกว่าค่ะพี่นะคะพระพุทธองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่ขานะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่นะคะเป็นพระพุทธอยู่ในกรอบอย่างนี้นะคะ พี่ได้มาสภาพนี้เลยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระชัยจ้ะพี่จ๋าพระชัยองค์นี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ตามสภาพนะคะ พี่ขานี่คือใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นพระชัยจ้ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะถ้าภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่มาเป็นก้อนจ้ะนะคะ หนึ่ง สอง สี่องค์จ้ะพี่ สี่องค์นี้ค่ะพี่อยู่ในก้อนเดียวกันห้าร้อยบาทพอจ้ะ สี่องค์อยู่ในก้อนเดียวกันขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามสภาพเลยจ้ะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่เก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหนังค่ะพี่หนังจริงเลยค่ะพี่นะคะเพราะว่ามีขนติดมาด้วยไม่ทราบว่าของที่ไหนด้วยจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหนังเก่าๆไม่ทราบว่าของที่ไหนได้มาสภาพนี้ความยาวจะอยู่ประมาณนี้ ความยาวจะอยู่ประมาณนี้จากคุณลูกค้าขายนะคะวัดให้ดูดูเลยค่ะ นะคะเป็นตะกรุดเก่าเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะ ทะลุกันได้แล้วนะคะพี่สามารถเหย่เชือกอะไรได้นะคะพี่เพราะว่า หนูมองแล้วก็ทะลุผ่านกันได้จ้ะนะคะ จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ความยาวก็ประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ ตรงฝ่ามือค่ะพี่นะคะก็ไม่ได้ถึงฝ่ามือดีนะคะอันนี้หนูวัดจากตรงนิ้วกลางนะจ๊ะพี่หนูเอานิ้วกลางเป็นหลักจ้ะพี่เพราะว่านิ้วกลางมันยาวกว่านิ้วอื่นจ้ะพี่นะคะก็ประมาณนี้ก็เกือบเกือบฝ่ามือจ้ะพี่จ๋าอันนี้หนูก็ไม่ทราบว่ากี่กี่เมตรนะคะพี่หรือว่ากี่นิ้วนะคะพี่นะคะหนูใช้ฝ่ามือหนูฝ่ามือหนูเป็นหลักจ้ะพี่ในการวัดนะจ๊ะพี่นะคะหนูใช้ฝ่ามือเป็นหลักในการวัดคุณลูกค้าก็ดูเอาเองนะคะพี่ว่ากี่นิ้วนะคะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆของหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ดอกนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ตามสภาพจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้เป็นแหวนเก่าไม่ทราบที่จ้ะแหวนเชือกถักจ้ะพี่เก่าๆจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะมีรอยลงรักลงทองนะคะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันจ้ะได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นกาลาแกะเป็นรูปหลวงพ่อทวดจ้ะพี่หกร้อยบาทพอจ้ะ มีรอยจานด้วยจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทวดนะจ๊ะ นะคะแล้วก็มีลงรักด้านหน้าจ้ะพี่ตามสภาพจ้ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามภาพจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่ความยาวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่เลยข้อมือมานะจ๊ะนะคะ จะเลยข้อมือมาประมาณนี้จ้ะหนูไม่รู้ว่ากี่นิ้วหรอกค่ะพี่แต่เลยข้อมือมาจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเขียนว่าเป็นมีดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จ้ะ มีดหลวงปู่ทิมจ้ะเนี่ยค่ะเขาเขียนว่าหลวงปู่ทิม นะคะพี่ นะคะจังหวัดระยองนะคะพี่พี่ๆที่ว่ามีสายทางด้านนี้ก็นิมนต์เช่าไปได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะเป็นมีดหลวงปู่ทิมนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าขามีดหลวงปู่ทิมจ้า ส่วนอันนี้จ้ะ เป็นสีผึ้งพ่อทาบจ้ะพี่พร้อมใบค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นสีผึ้งพ่อทาบนะจ๊ะพี่นะคะเป็นสีผึ้งมีปลาแล้วก็มีตะกรุดคุณลูกค้าจะได้ไปพร้อมใบคาถาบูชาเมียเลยจ้ะพี่นะคะ ด้านในจะเป็นอ่าสีผึ้งสีเขียวนะคะพี่สีเขียวนะเขียวเข้มมากเลยจ้ะพี่นะคะก็ไม่ได้เข้มมากหรอกค่ะพี่แต่เวลาโดนแสงมันก็จะนั่นหน่อยหน่อยจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่สีผึ้งพ่อทาบหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เป็นยาหม่องตาถ้วยทองนะคะพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาปลายทางหนูขอบวกเพิ่มกล่องละห้าสิบบาทนะคะพี่ในหนึ่งกล่องจะมีสิบองค์หรือว่ายี่สิบองค์ก็แค่ห้าสิบบาทจ้ะ องค์เดียวก็ห้าสิบบาทจ้ะ แต่พร้อมโอนอ่าแต่ถ้าพร้อมโอนหนูไม่ได้คิดบวกหนูไม่ได้คิดเอ่อ ค่าส่งนะคะพี่นะคะอันนี้จะเป็นอ่าขุนแผนปู่ทิม ด้านหลังจะเป็นเหรียญปู่ทิมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะเหรียญเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ค่ะแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นขุนแผนปู่ทิมจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อเดิมเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะวัดหนองโพจ้ะพี่นะคะตามสภาพจ้ะ ได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเต่าค่ะพี่เต่าปูหลิวจ้ะ ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนะคะ เต่าปูหลิวนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะฝังตะกรุดจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะสวยงามมากจ้ะพี่สำหรับองค์นี้นะคะปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะนะคะ เหรียญพ่อท่านเขียวนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไพลีพี่นาจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ อยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะพี่ส่วนตัวแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งไพลีพี่นาจ้า อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอุปคุปหรือเปล่านะคะพี่ถ้าหนูพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะเหมือนจะถือบัวอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะ องค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวจ้ะ พลาสติกเปิดหน้าปิดหลังจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เจ้าสัวนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่เป็นเหรียญ ไม่ทราบที่จ้ะทรงเสมาจ้ะพี่นะคะมีพระอยู่สามองค์สภาพด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองจ้ะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะงบน้ำอ้อยองค์นี้นะคะพี่สวยงามคมชัดลึกเลยจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันจะเป็นปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่ นะคะ มีรอยจาน หกร้อยบาทจ้ะ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะจ๊ะปิดตาแล้วก็มีรอยจานนะคะพี่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระครูวิบูลย์จ้ะพี่ วิบูลย์หรือพิบูลย์วิบูลย์เนาะห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์นะคะพี่ตามสภาพนะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นนางพญาจ้ะไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่ไม่แน่ใจว่าอกนูนหรือเปล่าหรือถ้าพูดผิดต้องขออภัยคุณลูกค้าค่ะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นางพญาองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ หลวงพ่อปาน หันหัวไปคนละข้างหกร้อยบาทพอจ้ะ หลวงพ่อปานนี้หันหัวไปคนละฝั่งนะคะพี่อีกคนนึงหันหันอีกฝั่งอีกอันอีกองค์นึงหันไปด้านหลังจ้ะหันหน้าหันหลัง ค่ะพี่นะคะ หกร้อยบาทพอจ้ะ เป็นหลวงพ่อปานนะจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นกรมหลวงชุมพรจ้ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทพอจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเนี่ยค่ะเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จะองค์เล็กๆค่ะพี่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะพี่แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ห้าร้อยบาทจ้ะรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่องค์เล็กจ้ะพี่นะคะด้านหลังมีรอยจานค่ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์เล็กๆด้านหลังมีรอยจานนะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะ พระกิ่งเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่สวยงามจ้ะพี่สวยเหมือนแม่ค้าจ้ะ <laughs> ขำๆนะคะพี่นะคะนะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะตามสภาพเลยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่เป็นเหรียญโบราณเก่าๆไม่ทราบที่ไหนสร้างนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นศิวลีอย่างนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ตามสภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าจะ add หาคุณลูกค้าเองนะคะพี่นะคะอีกฝั่งนึงเป็นสมเด็จอีกฝั่งนึงจะเป็นศิวลีนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะจ๊ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมจ้า อันนี้จะเป็นปิดตายันยุ่งจ้ะไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่ปิดตายันยุ่งนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขานะคะเป็นพระปิดตายันยุ่งจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ใช่พ่อขันไหมไม่น่าใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่ทราบค่ะพี่ไม่ทราบค่ะพี่อีกฝั่งจะเป็นพระพุทธจ้ะอีกฝั่งจะเป็นพระนั่งอย่างนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่หลวงพ่อแก้วนะคะพี่นะคะปิดตาพ่อแก้วเอ่อติดตาหลวงปิดตาพ่อแก้วค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อพ่อทบจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อทบจ้าโอเคนะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้า อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ